Models popping bottles.
ผมก็ต้องขอกราบสวัสดีทุกท่านกันเลยนะฮะก็ได้กับผมอะรายการ pooh Gamer channel เช่นเคยนะฮะมาคราวนี้ก็จะมารีวิว mod นะ ซึ่งอันนี้อยู่ใน mod ที่ชื่อว่า mod OreSpawn
พี่คำคะ
ใน mod OreSpawn วันนี้ฮะ
ฟ้าขอร้องค่ะ
มีแต่ของแบบโหดๆทั้งนั้นเลยดู มีพวกแบบ เอกโปโปคาวนะ
ห้ามเล่า
โปคาว ultimate bow ฮะ กดตรงนี้เพื่อยิงรัวๆนะกดรัวๆเลย ห้ามค้างอันนี้ฝันเหนียวตาย โอ้ยโอ้ย เป็นไรเนี่ยแหลกจัง ซาเล่นใน survivor นะแต่ว่ายังแหลก ก็ ก็ครั้งนี้ก็ จะมาให้ดูของกันก่อน สักหน่อยแล้วกัน
ใช่จ้ะ พี่โกหกฟ้า หลังจากที่เรือล่มอ่ะฟ้าหายตัวไป
เอ้า
พี่เนี่ยออกตามหาฟ้าอยู่นานนะ จนกระทั่งไปเจอฟ้าอยู่ที่เกาะหนึ่ง
ไป เนี่ย
ฟ้าแต่งงานแล้วก็มีสามีที่นั่น
เนี่ยเปิด นี่
คนที่ฟ้าลืมหลอกฟ้า
เป็นไงล่ะ เบอร์เรอร์เฮ้ย
คนที่หวังดีกับฟ้า
อ่าอย่างแรกที่รีวิวก็จะเป็นไข่ม็อบนะ
พี่พาฟ้ากลับมารักษาตัว เป็นเพราะการรักษานี่แหละ
ก็ม็อบแต่ละม็อบจะไม่เหมือนกันนะ
ทำให้ฟ้าลืมทุกอย่างที่เกิดขึ้นในเกาะนี้ทั้งหมด
ไข่ม็อบอยู่ไหนเนี่ยมาไข่อันแรกก็อันนี้ อันนี้ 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 อันนี้อามา ตัวแรก ตัวอะไรเนี่ย น่าเป็นไดโนเสาร์ นี่ อะไรอะ แฟรี่ นี่ตายซะ โอ้โห ตัวอะไรเนี่ยชื่ออะไรเนี่ย ฆ่าทิ้งซะเลย อันนี้ โอ้ มังกรจิ๋วโอ้ โหมีหลากสี โอ้มีสีซอมบี้ด้วยอ๋อเกิดมันสุ่มเกิดว่าเกิดทีละตัวหรือว่าสองตัวนั่นเองสีเดดากอน อันนี้ก็สีอะไรสักอย่างแหละไม่รู้ นี่ สวยน่าล่ะสีอะไร สีบล็อกทอง อันนี้ซอมบี้น่ากลัวอุ๊ย โอเคนะก็หลุดมาละ ไปดูวิธีลงกันเลยวิธีลงก็ ดูวิธีลงกันเลย อ่าวิธีลงนะคะ ขั้นแรกก็เข้ามาที่ ex File Explorer นะจากนั้นก็ เข้าไปที่บอกว่า บี อัดนะฮะ เนี่ยแล้วได้เพราะว่า ถ้าเราโหลดมันจะได้เป็นอันนี้นะ ก็ให้เรา
รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป
เอิม เนี่ย ค้างที่มัน
สามารถรับชมได้ทุกวัย
ก็กดไปที่คัดลอก แล้วก็ออกไปอย่าเพิ่งมายุ่ง จากนั้นคุณก็มาวางไว้ที่ไหน ก็มาวางไว้ที่ดาวน์โหลดอะ วางอะ กดวางไว้เลย จากมันพอกดวางคุณก็กดค้างที่เจ้าตัวนี้ อะไร เอาแกะ พอคุณวางแล้วกดค้างที่ตรงนี้แล้วก็กดเพิ่มเติม แล้วก็กดคำว่า แตกไฟล์ไปที่นะ พอกดปุ๊บแค่นี้แหละ คุณก็ได้ไฟล์อันนี้มาแล้ว ก็จากนั้นคุณก็อันต่อไปก็สักครู่นะ อ่าจากนั้นให้เราเข้ามาที่ Block Launcher ทำให้ประแจเป็นสีแดง โอเคจากนั้นให้เลือกอันที่สองไอ อะไรสักอย่างอ่านไม่ออก mod พี อี อะไรสักอย่างเนี่ยกดเข้าไป แล้วก็รอแป๊บนึง อือฮึ อ่านี่ไง อันนี้ไง ผมลงไปแล้วนะเอาค้างอีกโอ้ตาย มันจะหยุดค้างไหมเนี่ย นี่ mod pack อันนี้นะฮะ แป๊บนึงนะให้เรากดไปที่ตัวบวกนะฮะ เนี่ยกดที่บวกฮะ ก็โอ้เป็นอะไรเนี่ยอ้าตัดคลิปแป๊บโอ้ไม่ต้องละ จากนั้นให้เราเลือกไปที่อันแรกนะฮะ จากนั้นให้คุณเลือกไปที่ดาวน์โหลด แล้วก็เอาหาอันที่คุณดาวน์โหลดมาแล้วก็กดอีกรอบนี่ ได้แล้วฮะคลิกเข้าไปเลยฮะ และแค่นี้คุณก็ได้เล่นแล้วนะฮะ ก็ใครชอบคลิปนี้ก็ กดไลค์กดแชร์กด sub ให้ผมนะครับสวัสดีครับไปแล้ว